อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเนาะ มาหลังจากมาแต่เบียกแล้วก็ มาแต่เบียกบ้านในวินแล้วก็ฝนตกพี่น้อง ตกแรงแรง เราก็ได้โอกาสดีเนาะ เราสิปลูกต้นไม้ที่เราซื้อมาตั้งแต่มื้อไปตลาดกับน้องพู้นแหละพี่น้อง นี่มาเบิ่งต้นไม้ มีต้นหยังแหน่ กกผักกะเดา <laughs> ผักกะเดาข้อยก็เอามาปลูกเนาะ
เอาเสียมใหญ่ใส่แน่เด้อ
เอาโจกนี่แหละ
เออทั้งจกทั้งเสียมหั่นแหละ
ผักกะเดาแล้วก็กกอันนี้ กกขะยูงเนาะ
กกขะยูง
กกขะยูงเอาไว้ออกซิเจนหลายเนาะพี่น้อง ออก ออกซี ออกซีมันหลายเนาะ ต้นไม้หลายปี อายุหลายปีเนาะ ปลูกไว้จั่งซั้นแหละพี่น้อง เผื่อว่ามันใหญ่มันใช้ประโยชน์ได้เนาะ ให้มันห่ม แล้วก็ดีต่อโลกเนาะพี่น้อง ลดโลกร้อนได้พี่น้อง นี่สองต้นเนาะ ขะยูง ขะยูงแล้วก็กกดู่ตัวนี้เนาะ กกละซาวพันกีบพี่น้อง กกดู่กกขะยูงหั้นกกละซาวห้าพันกีบ เออบ่แม่นซาวเด้อกกละซาวห้าพันก็ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทนี่แหละ ประมาณนั้นพี่น้อง สายป่านใส่ แล้วก็กกมะม่วงสามสิบพันกีบ สามสิบพันกีบเบิดซุต้นเนาะ กกมะม่วงแล้วก็กกอันนะกกผักกะเดาก็สามสิบพัน มีบักม่วงมีบักม่วงเขียวเสวยบักม่วงสามฤดู แล้วก็บักม่วงหน่วยใหญ่ ใหญ่ที่สุดนั่นแหละ หน่วยละโลนะพี่น้อง มีแต่สามชนิดนะ
ใส่เจ้าจื้อบ่ได้
บ่ บ่จื่อว่าต้นใดเป็นต้นใด
อ้าวสร้างเป็น
นี่สงสัยต้นใหญ่บักม่วงใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้หาบักม่วงเขียวเสวยสองอันนี่ นี่จื่อแต่เขียวเสวยนี่ใบน้อยๆแนวนี้ แต่สองอันนี้สงสัยสามฤดูนี่ นี่นี่ตัวใหญ่นี่เขาว่านี่ มันใบแตกต่างหมู่
อืม
แล้วก็กกขี้หูดเนาะพี่น้อง กกขี้หูด กกบักนาว จักตัวใดเป็นขี้หูด จักตัวใดเป็นบักนาว
ใส่มันบ่มีกกขี้หูดพออัน มีแต่กกหมักนาวเบิดจังได๋จังแบบซื้อของบ่เบิ่งบ่ะ
แม่นซะบ่แม่
เออมีแต่กกหมักนาวเบิดบ่มีกกขี้หูดพออัน ซื้อมาบางหันคือกัน
เออ เป็นนี้แล้ววะ อืม
ใบขี้หูดมันก็ต่าง
เอ้าก็เราจับให้ เออมีแต่กกเน่า <laughs> จะสร้างอีนายขี้ตัวและหารขายเขากี่ตัวน่ะนั่น
อือของเจ้าบ่รู้จัก
เออไปบ่เห็นจักบ่ใบมันเป็นแนวไหน ใบมันก็คือใบมันก็มักนาวเฮ้ย
มันน่ะ เราก็ลมเบิ่งแต่ว่าใบขี้หูดกับใบบักนาว
ได้กะ ก็มะกอกเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักกิน ตำบักหุ่งเนาะปลูกไว้มะกอกมะหุ่งปลูกไว้คู่กันเลย อ่า ใส่ตำบักหุ่งมันจังแซ่บ นี่พี่น้องสิใส่อีกบ่แม่
อืม ใส่รองพื้นมัน
มันบ่ตายวะ
มันบ่ตาย เป็นฆ่าเชื้อขี้ดิน โรคในขี้ดินมัน
ไปพี่น้อง เราไปเบิ่งเนาะว่าสิปลูกหม้องใดแหน่
ใช้ได้เสียมใหญ่เอาแล้วบ่
จักผู้คนใดอยู่อะนะคะ
เอออยู่
ไป ไปเอาเสียมเจ้าฮะ
ไปเอาเฮ็ดหยังนี่สิสุกไปนี่เด้อ
บ่
บ่ต้องไปเอาอยู่นอก
เอาซะถือกล่องซะ ได้ป่านอยู่กับอีพ่อนั่นแหละ ฝนตก สิบล้อแปะ
ปลูกหลังฝนตกแต่ว่ามันจะงะ จั่งเป็น
มันจังซื่นมันจะติดเลยเนาะ
อืม
บ่อยากคดน้ำอีกพี่น้อง เป็นโอกาสเราได้ปลูก ปลูกดอกไม้ปลูกหมากไม้เด้อ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ตกไว เดี๋ยวต้นกระเดาช่วงนี้ ใหญ่มันก็บังเบิดอะ ก็เป็นห่มเบิดอะ
ต้นดินไม้
โอ้
โอ๊ย ไผสิทันได้เอาไป
ไปทางไหนนี่
เออ ไปหีแหละ
นี่ปลูกมันอยู่นี่นี่นี่กกบักนาว
โอ้ มักนาวอยู่ในนี่
นี่นี่นี่
มันบวมน้ำเลยเด้อ
บ่บวมดอก
มันจะบวมมันแห้งมักน้ำ
อืม
บ่
อืม
เออเขาจะปลูกไว้นี้จ้ะ จะได้กกหรอกเนาะ
มันจัง
อืม
เปลี่ยนไปเบิดนี่หรอเนาะ
บ่มักนาวให้ปลูก
แต่มันเป็นห้องน้ำเนาะตัวนี้
เออ เป็นห้องน้ำเลย
บ่ นี่แหละปลูกนี่แหละกกมักนาว
สังเกตของแม่เฒ่ามันก็ยังอยู่แถวๆ
เนาะหมองน้ำมันยังบวมตายเนาะ
อืม
เออไปปลูกหมองนี้ก็ปลูก
นี่นี่นี่ปลูกแจ้ง
มาขุดได้ไหน เอา
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้โจกนะขุดตรงนี้
ขุดนี่บ่
บ่บ่หอดพูดนะ ผู้ที่หมองท่อเลยค่ะ
นี่บ่
มันขาดท่อเด้อนะ
มันจะขุดได้
ท่อหันคันแม่น
นี่มองนี่
มองนี้เนาะ
ผู้ขุดแป้หัวพอด
เออมองนี่ นี่
ี
มันออกมาโพดท่อ
อิหยังอยู่นี่ ผักตังโอมัน
เวลาสิย้ายท่อท่อแตกคันนี้แม่ก็ยากอีกล่ะ กงนาวฮะ
นี่ปลูกนี่ปลูกนี่
ปูแคมน้องพี่ซะ
นี่นี่ปลูกบ่อนหมู่สูยืน
เออนี่แถวนี้นี่
เออนี่แหละสี่เหลี่ยม
ไป
มักนาว
มองนี่แหละ
นี่ห้องน่ะมันมันลงหั่นนะ
เออบัดนั้นก็ นี่ก็ห้องน้ำคือกัน แล้วก็ไปพู้นกกหนึ่งมักนาวไปแจตัวน่ะ
เอ๊ะว่าง
นี่บ่
เออ
อืม
เพราะว่าบ่ต้องใส่ฝุ่น
บ่ต้องใส่ฝุ่น
มันสิตายใส่ฝุ่นค่ะ
บ่
มะพร้าวคือกันแต่ว่าสิเอาขี้ควายใส่สิไปใส่จั่งใดย้านว่ามันตาย มันบ่ทันได้ติด
ไปเบิ่งติใน YouTube วิธีปลูก เขาปลูกจั่งใด
อืมปลูกกกมักนาวซะมาเอาไปขอกแท้
จักแหละ ตามหม้องย่างหั้นนะ
เออไว้หั้นแหละ
มันสิบ่
พอแล้วอย่าเอาเลิกหลาย เพื่อถมพุ่น เอาขี้ดินมาถมมันสิคุ้งน้ำ
เออพอแล้ว
สิปลูกกกหยัง
กกมักนาวตัวนี้ มาหาปลูกช่วยกันสุก
กกบักพร้าวมันบ่มักน้ำเด้อกกบักพร้าว
จิกออก
เอา
กกมะพร้าวมันแฮ่งมักน้ำ
มันมักน้ำกกขาว
อืม มักจั่งใด
อืม
ตายหั้นติ
บวมได้ก็ตายแต่ว่ามันมักน้ำอยู่ แต่ว่าบ่ให้มันบวมเข้าใจบ่อ้าวมัน
นี่เด้นี่มันบวมเลย
นี่เฮ็ดจั่งใดมันออกกัน
คอยจิกโอ้ยสิจับโจมทางก้นมันพู้นติ เออเออ หันมันเลิกโพดอะฮะ เลิกโพดได้ขี้ดินหันเอาลงอีก เออพอ อืม
มันก็ตื้นโพดติ
บ่บัดนั้นเอาหยังมาถมทีหลัง
เขาสิ เอาฝุ่นมาใส่อยู่แล้วปะนั่น อะ
จิกขึ้นขี้ดินค่ะ จิกขึ้นถมดำดำมันค่ะ
เออ
พวกก็บักแตงวะเนี่ย
อ้าวบาสิเอาคอดีดานลง
เออ
เอาเอาเอาคอดีดานมาลงก่อน
มันลงจะได้ไหม
ลงเฮ็ดหยัง
ลงใส่ข้างๆมันหันจักหน่อย
เอามา
เออ
บ่ให้มันอันนี้บ่
บ่ให้มันหากินหาก
บ่ให้มันหากมันเน่า
ข้างขี้ดิน
บ่ให้มุด
ถูกเอาขู่เขาดีแล้วนะ
หั้นแหละ บ่บ่ใส่บ่อนขี้ดินเขาใส่ขี้ดินเราหั้นข้างๆน้อยหนึ่งเด้อ โหยใส่ให้มันสุดข้างหั้นปนปนกับขี้ดิน
เปียกแล้วเข้าดีด้านนะ เปียกว่าได้ไหม
ไผว่าเปียก
แต่ปีนั้นถูกว่าแม่
นี่น่ะ
บ่หนาแต่ปีกายพอมันบ่เปียก
โอ้
คน
คนอีกวะ
เออเอาเสียมหั้นคน
เอาเลยคน
ดื้อ ปลาไปใช้ระเบิด
ใส่เพื่ออิหยัง
เพื่อกันแมงบง
เฮ้ย
กันแมงบก
จอหากบ่เห็นบ่มันตายเบิดหันแมงบงมันกัดใบป่งขึ้นมาบ่ได้มันกัดใบเบิด
ปลาเฮาไปใส่เนาะบ่เห็นปลา
ไป
เขาคือ
โต
พูดอีกรูปหนึ่ง
บ่ใส่ใบ
สามารถใส่บ่ขู่บ่ถั่ว กด
ใจถั่วใช่ไหม
ถั่วกดมักนาว
ก็ย่างหน่อยนะโคกเดียวหนึ่งเอาโคกมาอีก
เอาเอาเอามาเอาโคก เอากกใหม่ พี่พี่มาเอาพี่กกใหม่
พูดน้อยๆ
ปลูกแค่ใช่ไหม
บ่ต้องใส่ดอกเกิบนี่ใส่บ่ได้ อ่ะเอามาพี่ มาพี่กกหนึ่ง
เออมันโน่นอยู่รองยามแดงมันก็น้ำไหล
มันนอน เอาสิไปใส่หยังหั่น
น้ำเกลือ
เออหันแหละ
นี่บ่
เออพูดโดด
ปลูกใส่แคบๆโดดนะ
เออมันก็ห่มป่าได้ไหมขนาดปลูกแคมน้อง
กูสิปลูกข้างกลางข้างหน้ามันเสียนี่
แหนบแคบเลย
ใช่เป็นแถวหรอเป็นเพราะว่า
พอได้จีกออกจีกออก
อ่ะ
สนับสนุนทั้งนั้น
คือว่าปลูกใส่ข้างนอกพี่วะ
เออ เออ พอจีก
ปลูกใส่เป็นแถวคือกัน
อืม ปลูกติดกระไดครับว่าสลับ
ปุ๊
เออ
กัน
รับกันพอดีแต่มันแปะ
ทางแคบแบบเนี้ยนะฮะ
บ่แคบ
แต่ก็ว่าสิปลูกทาง ถ้าไหนมันมันแคบแห้งก็ได้ตัดนะฮะ
แต่เป็นแถวก็ให้ ปลูกเป็นแถวก็แต่ว่ามันตัวหนึ่งใช่ไหมตัวหนึ่ง
เอามาสันมาใส่นี่
เอา
แต่เอาปุ๋ยลงเลยก็ย่างแหละ
เอออีเม
อย่างเอามาปลูกเบื้องมันสิ
หาแนวอื่นมาปลูกค่ะ
เอามาพี่
อันนี้ฉันได้ไหม
เอาลงเดี๋ยวก็เอาลง
ปุ๋ยหมาก
เออ
ปลูกมันเป็นแถว
ว่าเฮ้ย
อุ้ยอย่างนั้นคอริดอน
แต่ปลูกมัน
ก็ดีดอนมา
กันนะ อยู่ปลูกซับกัน
สลับไปสลับมา
มันจะเป็นขวดบ่
เออ พ่อ วันนั้นเอาแนวมาถม
พอละ
ทำลงที่เดียว
คอดีรอนเนาะเขาเอิ้นคอดีรอน
พอดีดานเออพ่อพ่อ
มีน้อยมันคือว่าคอดีดอน
เอาขี้ดินดงก่อน
ลอยลูกลอย
ทีนี้น้องอีกได้น้อย
เออ
บ่ต้องไปหรอกหาบ่มีเบี้ย
ไป พอละ
มาพี่อยู่ที่อยู่น้ำพอมันไว้ มาถึงมา
ค่อยแน่หากทรงสีโช
ไป
แรงพันปลากินต่อ
แต่ก็เอาเขาก็เอาน้ำลงน้ำแต่บันอ้าปู
อันน้ำอีหยังลูก
ชูเอาข้อดีดอนใส่แต่ก็เป็นคุ้มแต่ก็เอาน้ำลงแต่ก็เอาอันนี้ใส่แต่ก็จังถม
บ่ก็ย่างนะ เขาปลูกแตงนี่เขาเห็ดแนวนี้
เออเอาน้ำดงหันได้ดี
มาพี่
อืมเอาน้ำลงได้สิ
มันจะสิเปื่อยเนาะ
ไปมึงสิไปวะไปกูจะพาไปมะ
ไปย่าง
อ่าก็ได้เอามือพ่อแม่กูไป
พี่เอามาโน่นตัวนี้
ไปยิงชุกมา
แจตัวนี้
เอามากบนี่เดี๋ยวก็ไปเอากบอ่ะนะ โอ้เออสุกหล่อมา สุกไปทางนะผูออกไปทาง
นี่นี่นี่ นี่มักหน้าเอา
กบประกอบสุกเอากบประกอบมา
เอาก็มากองมาพี่
กบประกอบมาหมากหนึ่ง
อืม
อืม
โอ้งามดีเด้อ
มันห่างโพดบ่จัก
เด้อของของดูใส่นู่นเดินเดินนู่นเดี๋ยวก็แชร์คณะ
บ่นะข้อยสิไปใส่แจหัวหน้าเบิดสอง
โอ้ยมันตาย
โอ้ตัวนี้บ่ทันได้ฮอดขี้ดิน เอากระปุกมา ตักน้ำใส่แหน่ติ
นี่กระปุกตัวนี้
โอ้ยมันติดมันไปละผมตกลงมา
นี่มันจึงคัก
รดน้ำใส่น้อย
เอารดน้ำใส่
ปลูกเป็นแถวแถวไปเลย ครับ
อันนั้น
ลุกลุกอีดาลุก ลุกอีดาลุกโอ้ยกูเอามึงหน่อยจึงแล้ว
มาทุบโกบกอกนี่นะ ก็บ่มีได้อยู่นี่
เออมังมีใส่แจนั่นมันกกมะกอกอ่ะ
แย่นี่น้อย
อืมอันแหละ
มันบ่กกบ่ใหญ่บ่แม่กกกอก
ใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพอดีแหละก็เฮียงกัน
มันบ่ใหญ่แห้งดอกเพราะว่าเขาตอน
อืม
ไปขุด
ไปขุดช่วยกันที่สุกเอาจกมาขุดประปลูกกม่วง
อืม ปิดก่อนแม่
อันแหละอยู่ในนั่น
เฮ้ยละนี่ไง
บ่ขุดดอก มันสิขุดหยังเอาเข้ามา
ยามได้ให้ปลูกช่วยกันได้มันจังแดวไว้
กกอิหยังนี่ บ่
กกมากระเจี๊ยบ
มากระเจี๊ยบเลย
คนแน่คนแน่ขี้ดิน
คนจะได้
กกกระเทียม
เอาแคมได้ได้เฮ้ย
แขนไปดูนะ
กว้างกว้างมักพร้าวหันกว้างกว้างแต่ก็บ่เลิก
อืมมันกว้างๆแต่บ่เลิกกว้างออก
กว้างออก
กว้างออก
กว้างออกมาพี่
อยู่ก็ได้แหละมั้ง
<laughs> กว้าง บ่หนามันบ่ได้
บ่ได้เพื่อใส่ขี้ฝุ่นน้ำขี้งัว ใส่อยู่บ่ขี้งัวนี่
อืม
ใส่อยู่บ่คอดีดาน
อืม
บ่ใส่ดอกว่าออกขาว
ใช่
อ้าว
ขี้งัวมาเบิ่งจับมาสุก
โอ้ยมันบ่กว้างพอดี
มันกว้างน้อยโพดโอ้เห็นดิ
หน่วยซอกสีดัง
มันหน่วยน้อยๆหนึ่งแม่เอ้ย มันสิบ่ตายว่าใส่ได้ได้
เบ้าคุ้มกว้างกว้างพอได้
ปลากระเดาก็ซื้อ
เอาขี้งัวหันดง
ใส่อยู่ในหน่วยเดียว มาพี่
ปลาบ่อึดบ่อยาก กกเท่าไหร่ให้ปลากระเดานี่
พอแล้ว
เอาว่าสิเอาน้ำรดมันทำไม
โอ้เออเอา
เอาขี้งัวดงแล้วก็ปนกับอันนั้น
รดมันอยู่บ่ บ่ศึกษาบอกว่าถามเขาว่าวิธีมันปลูกแนวใด ถามได้บ่เจ้าของร้านเขา
ถามเลยเด้เขาก็บอกว่า กูบอกว่าข้อยไปปลูกมันมีแต่ตายมันคือบ่เกิด บ่ อย่าใส่พุ่นมันตีแล้วว่ะแล้วก็ไปอย่าไปปลูกหมองมันบวมน้ำหลายบักม่วงเมี่ยงคือกัน หมองมันบวมน้ำหันตายแน่นอนแล้วว่ะ
พอแล้ว
นี่มันก็บวมน้ำเลย
เอาขี้ดินดงเอาขี้ดินดงขี้ดินดงก่อน
ใส่ฝุ่นหลายมัน
หน่อย
อืม
เออขุดอีกกว้างๆอีกคุ้มค่ะ
พอแล้วแม่นี่
เออเอานอนดงบัดนี้นอน
นอนไปทางใดวะเอาไว้มันไปทางตะเวนขึ้นเนาะ
เออ นอนเอาไป เออเออหันแหละ
เออ
อืม ถมบัด
บ่ต้องโถมเทิงมันให้มันเห็นหน่วยมัน
เออ
อืม มันเห็นจังสิ
เนี่ยถมปลายมันหันน่ะปลายมัน
จังสีมันจังสีใหญ่
นี่มาขุดกกกระเดา
เดี๋ยวโ
โจกอยู่ผู้ บ่แล้วมานำ
โคตรสะสะนะ
บักพร้าวเขาก็บ่ให้บวมน้ำบ่ ก็เอาเทิงติซั่น
จะปลูกมันแค่
ทำนี้ก็ได้
อันแหละมันไกลจังไกลหน้าเขา ข้ามกกนั่นแหละพอดีเอามาสุกมะพร้าว
ตรงนี้มะพร้าวมันก็มากแคมน้ำจังซี่นี่มันเป็นหมากหลายเห็นบ่เขาปลูกอยู่สวนค่ะ
เอาข้างละสามกกบ่มันมีจักกก
มีหกกก อังเริ่มหมากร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 กแล้วกัน
<laughs> มีแต่มึงปลูกผู้เดียวย้านบ่เป็นหมากว่าจัก
จะค่อยปลูกกกเผา ป้ากกเผาเบิดดิ จะค่อยปลูกเบิด หมากลูก เกิดมาปุ๊บเป็นหมากปั๊บเลยเด่น
สุกปลูกบ่เป็นซ้ำกกตัวน่ะ
เดี๋ยวสิมาให้พี่น้องเบิ่งต้นบักม่วงเนาะ นี่ปลูกข้างนี้เนาะ ต้นบักม่วง ม่วง สามฤดู เขียวเสวยสามฤดู บักม่วงมีหกต้น นี่ข้างนี้ อีกข้างเบื้องนี้เนาะแรกๆค่ะปลูกเบื้องนี้เนาะย่านมันตายพี่น้องย่านมันบวมน้ำตาย ก็เลยย้ายมาปลูกข้างนี้เอาเนาะ มันก็ บ่บ่บวมน้ำนะข้างนี้มันแค่นี้ มะพร้าวหันมันทรงสิมักน้ำอยู่เนาะพี่น้อง เห็นอันนั้นเขาปลูกหั้นนะ อยู่หม้องเขา ปลูกขายหั้นนะเขาก็มีแต่หนองน้ำจั่งซี้เนาะ แล้วก็ปลูกบักพร้าวหั้นนะ เออมันทรงสิบ่เป็นหยัง นี่ กกบักพร้าวเลียนเบิด ขอบน้องเนาะ แต่นี่กกบักม่วง บักม่วงเขียวเสวยตัวนี้ บ่มักปานใดดอกพี่น้องเขียวเสวยมัน มันถ้ากินหวานซื่อๆลองเบิ่งเนาะว่าข้างนี้ข้างนี้กับข้างข้าง ข้างนี้นะตัว ตัวใดมันสิงามตัวใดมันสิใหญ่นี่เขียวเสวยไว้นี่กกหนึ่ง นี่พี่น้อง ปลูกแล้วบ่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าเรามีต้นไม้เราก็มาเพิ่มอีกเนาะพี่น้อง บ่ได้ปลูกแต่ส่ำนี้ดอก นี่ ปลูกไปเรื่อยๆ อ๋อ ฝนบ่เซาพี่น้อง ฝนยังตกบ่เซาอยู่ สิดินเบิดมื้อบ่จักมื้อนี้ ไป มาเฮือนหาสายป่าน ลูกสาว ว้ากกไม้เรา พี่น้อง ฝนตกเนาะ โอ้ ตกดินปล่อยๆหั่นแหละ ปลูกแล้วบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวต้นสุดท้ายคือกกดูเนาะ เฮามาปลูกหัวหน้าพี่น้อง นี่หัวหน้ามันกะ หม่องว่างหลายเลยพี่น้องเป็นขั้นใหญ่เนาะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ขั้นใหญ่ มันต้องหาแนวมาปลูก นี่ก้อนดินเก่าก่อนมันก็ใหญ่มันเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตักน้ำในไหนาหดเนาะ น้ำบ่หลายหรอก แล้วก็ขวดดินหมองนี้ลงหน่อยหนึงมันสูงหลาย ไป เมื่อพี่น้องเอ้ย จนค่ำ หกโมงละ ค่ำมืดละ